โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นชาว เอฟ เอฟ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรหัส หมวก F นะครับในราคา หนึ่งเก้าเก้าเก้า บาทนะครับผมมาดูกันว่าของมันจะมี เยอะขนาดไหนนะครับทุกคนโอเคครับ ไปเริ่มกันเลย เปิดมาชะดำเลเวลหกสิบสี่นะครับผมคนกดไลค์ สามพัน กว่าๆนะเอ๊ะไปดูการแต่งตัวกันเลยครับผมชุดแบบเป็นเซตนะครับ ก็จะมีฉลาม มีทุงทุงชุดไรเดอร์นะครับผม ส่วน พวกหมวกนะครับ จะมีหมวก F หมวกแบ็กก็อตนะครับ หัวขาว หมวกดากอนสปิริตนะครับ แล้วก็มีหมวกบุรุษรัติการ หมวกคอบบ้านะครับผม ก็คือหัวหลักๆ ก็จะมีแค่หัวขาวกับหมวก F นะครับ คือแบบ แค่นี้ก็จบแล้วทุกคน โอเคครับ ไปดูส่วนของหน้ากากนะครับหน้ามีหน้ากากแบ็กก็อตนะครับผม หน้ากากหุ่นยนต์ หน้ากากแดง นี่นะครับ มีอยู่หนึ่งร้อยกว่าๆนะครับผม โอเค พวกตานะครับ เนี่ยตาหลักเลย ตาสาย ตาสายฟ้านะครับ ตาเหลือง มีตาม่วงด้วยทุกคน มาดูเสื้อกันนะครับ จะมีเสื้อของ กล้ามฟ้านะครับผม เสื้อฮิปฮอปครับ ใส่แล้วแรปได้เลย โยโย่ นี่นะครับ ชุดแรปเปอร์เหมือนกัน เสื้อแรงนะครับ เสื้อกล้ามแรง เสื้อยืด เสื้อบุรุษรัติการ เสื้อคอบบ้านะครับ เสื้อแบ็คกอตนะครับผม ก็ มีเสื้ออยู่ทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด นะครับ ถือว่าเยอะมากเลย หลักๆ ก็อย่าง อย่างผมว่าคุ้มนะ ในราคานี้มีเสื้อ เอซูส ด้วยครับผม กางเกงนะครับ มีกางเกงเลดไลน์ กางเกงปีกนก กางเกงเลดไลน์ฮิปฮอปนะครับผม กางเกงแมงป่องก็มีนะ กางเกงมีอยู่ที่ สองร้อย กางเกง บี ที เอส ซันต้านะครับผม กางเกงกระเทย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วนของเท้านะครับ จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ มีเท้าเปล่า หลักๆ ส่วนมากผมเห็นเขาฮิตกันก็คือใส่เท้าเปล่านะ แบบแร่ๆเลย โอเค ไปดูส่วนของคอลเลกชันกันนะครับ เนี่ยกระเป๋าไก่นะครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับผม อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวเลย เนี่ยก็มีอัน เอ่อ ชินจังหรือเปล่าครับ ผมไม่มั่นใจเลย กระเป๋ามีหลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้ย มีท่านี้ด้วยว่ะ กายวิง ฟิวฟิว แล้วก็มี บอร์ดไฟนะครับ ท่าทางนะครับผมก็ชาร์จพลัง ท่าคอปบ้า มีท่าอยู่ประมาณห้าสิบสองนะครับแล้วก็มีท่าเปิดตัว ของแบ็กกอนนะครับมีท่าของ ขี่มอไซค์แว้นนะครับสกายของผู้พิทักษ์รัตติกาล นี่ก็เป็นท่าแปลงร่างนะครับ ท่าพิเศษไม่มีนะ เนี่ย มีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยทุกคนหนึ่งใบโอเคเราไปดูของตัวละครผู้หญิงกันนะครับผม หัวหลักๆนี่แหละครับ นี่เป็นหัวของ อ่าซีซั่นหนึ่งนะครับผมเอ้ย ไม่ใช่ครับทุกคนเป็นซีซั่นสองครับมีหัวฟ้า หัวม่วง หัว เนี่ย ยูนิคอร์น นี่นะครับ เสื้อก็มีเสื้อไฮไลท์นะครับผมเสื้อไฮไลท์ กางเกงแบบเฟี้ยวๆเลยครับผม ดูดิ เฟี้ยวจัดเลยครับก็ รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนของอาวุธกันนะครับผม อาวุธเรานะครับหลักๆก็มี เอ เค มีหมัดนะครับผมมีสไน เนี่ย เอ็ม โฟร์ นะครับอยู่ที่สิบเอ็ดกระบอก เอ เค หกกระบอกนะครับแล้วมีสกาสกาชมพูสกาเขียวนะครับกอซ่า ฟาร์มาสนะครับ ฟาร์มาสแบบ skin อะไรครับเนี่ย อัตราการยิง damage นะครับผม แล้วก็มี เอ เอ็น เก้าสี่ ส่วนมากมีแต่ skin ที่แจกฟรีนะครับผม เนี่ยปืนกล ยู เอ็ม พี ครับผม ทอมสัน ปืนลูกซองก็จะมีซองกระดูกนะครับผม มันจะมี damage ด้วยอัตราการยิง sniper สไนไททันนะครับผม มีอาวุธประชิด เนี่ยคาตานะแบบผมชอบเลยนะ คาตานะ อ่าของผู้พิทักษ์รัตติกาลนะครับผม แล้วก็มีหมัดอยู่สองหมัดนะครับหมัดม่วงหมัดฟ้านะครับ ฉลามบุกนะครับเป็นระเบิดมือ เนี่ยนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับของส่วนตัวผมมองว่าในราคา สองพัน นะแค่มีหมวก F ผมก็ว่าคุ้มแล้วแต่พวกข้อเสียนะครับก็คือแบบ skin ปืนนะครับมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มันเป็นแบบ skin ปืนที่ฟรีนะครับถ้าให้ผมให้คะแนนตัวนี้นะครับผมให้เป็น เจ็ดคะแนนนะครับผมเต็มสิบคะแนนนะครับ โอเคครับทุกคนก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลัง หรือใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาไล่อ่านทุกคลิปนะโอเคครับ